เพิงสังกะสีที่เก่าและผุไปตามกาลเวลา พื้นบ้านก็เป็นพื้นดิน ยามฝนตกพื้นบ้านก็กลายเป็นพื้นโคลน และนี่คือบ้านของตาเทาอินทอง กับหลานๆอีกสามคน หลังจากพ่อของเด็กเสียชีวิต แม่ของเด็กๆก็เอาลูกมาฝากให้เลี้ยง นับจากวันนั้นเป็นเวลากว่าห้าปีแล้ว ที่แม่ของเด็กๆไม่เคยมาให้เห็นหน้าอีกเลย
แกไม่มีอะไรจะกินและสภาพก็ยากจนที่สุดก็ยายก็ต้องเลี้ยงหลานด้วย
ตาเทาอายุ หกสิบสี่ ปี ป่วยเป็นโรคเกาต์มาหลายปีแล้ว ส่วนยายขมวลซึ่งเป็นเสาหลักของบ้าน ออกไปทำงานรับจ้างเก็บพริก ได้วันละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท เป็นเงินที่เอามาใช้จ่ายภายในบ้าน บางวันเด็กๆก็ไม่ได้กินข้าวเช้า ต้องหิ้วท้องไปโรงเรียนแบบหิวๆ ไปกินน้ำแทนข้าวที่โรงเรียน
สำหรับชีวิตของนักเรียนทั้งสามคนนี้นะคะเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ ที่ได้รับความลำบากมากๆเลยเพราะว่า บางวันเขาก็ได้ทานข้าวไปโรงเรียนบ้างบางวันก็ไม่ได้ทานข้าวนะคะ
วันนี้ยายขมวลก็มาล้มเจ็บอีกคน ทำให้ไม่สามารถไปทำงานได้ ภาระทุกอย่างจึงตกมาที่พี่สาวคนโต พอเลิกเรียนก็ต้องออกไปรับจ้างทำทุกอย่าง พอวันหยุดก็จะไปรับจ้างเก็บพริกค่าแรงที่ได้รับไม่เกินวันละ ยี่สิบบาท
สงสารหลานตัวดำๆ ไม่รู้จะหาอะไรให้หลานกิน บางทีมีกินบ้างไม่มีกินบ้าง
อนาคตของเด็กทั้งสามคนยังมืดมนเต็มที ไร้ซึ่งโอกาสทางการศึกษา ถ้าขาดการสนับสนุนจากผู้ใจบุญ ส่วนเด็กๆวันนี้ขอเพียงพวกเขาได้อิ่มทุกมื้อก็พอใจแล้ว
ค่ะก็อยากฝาก ท่านผู้ใจบุญนะคะ ให้ช่วยสงเคราะห์ครอบครัวของเด็กน้อยๆทั้งสามคนนี้นะคะให้เขาได้มีอาหารการกินที่ครบสมบูรณ์ทั้งสามมื้อเพื่อประทังชีวิตของเขาให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของประเทศชาติต่อไปค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนสนับสนุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับผู้บริหารร่วมบริจาค ห้าพัน บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมมอบอีก สี่พัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับตาเทา ยายขมวล และเด็กๆต่อไป